สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Mitsubishi by เซลเจมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ เจมก็จะพาพี่ๆทุกท่านนะครับมาชมในส่วนของตัว Mitsubishi TRITON Cab แต่งซิ่งนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะแต่งจัดเต็มมากๆนะครับโหลดจัดทรงให้ฟรีนะครับจัดให้หล่อๆเลยนะครับสำหรับคันนี้โหลดหน้า 1 นิ้วหลัง 2 นิ้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับจัดทรงออกมาแล้วเท่แล้วก็สวยงามขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มจากด้านหน้าของตัวรถกันเลยนะครับผมในส่วนของตัวด้านหน้าของตัวรถนะครับตัวนี้เป็นตัว model year ปี 2023 แล้วนะครับก็ในส่วนของตัวกระจังหน้าเขาก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็มีในส่วนตัวโลโก้ มิตซูนะครับที่เป็นสีโครเมียมตัดกับสีดำมากๆนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับเราก็ติดตั้งเป็นในส่วนของตัวโลโก้ไททันสปอร์ตสีดำให้กับลูกค้าเลยนะฮะ และไฟหน้าของเขานะครับก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมถัดลงมานะครับในส่วนตัวคิ้วตัว C เขาเนี่ยก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับซึ่งเงาแล้วก็สวยงามมากๆถัดลงมาจากไฟหน้าก็จะเป็นไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกอันนี้มีครบให้จากโรงงานเลยนะครับไม่ต้องไปติดตั้งในส่วนของตัวไฟตัดหมอกเพิ่มเลย ในส่วนตัวครอบใต้กันชนตัว model year ปี 2023 เนี่ยจะเป็นสี ดำเงาแบบนี้เลยเท่มากๆซึ่งรับกับตัวกระจังหน้าด้านบนสีดำเงามากๆเลยนะครับผมแต่งออกมาด้านหน้านี่ก็ดุขนาดนี้แล้วเดี๋ยวมาดูในส่วนตัวด้านข้างรถเราเพิ่มความพิเศษอะไรให้กับรถคันนี้อีกนะครับ ในส่วนของล้อนะครับเราติดตั้งเป็นในส่วนของตัวล้อแม็กเวลนะครับใส่ซีรีส์ยางอยู่ที่ 245/45 R18 นะครับผมตัวนี้ก็ขนาดล้อหน้านะครับ9นิ้วครึ่งนะครับผมตัวนี้ก็ในส่วนของตัวหน้ายางนะครับกว้างอยู่ที่245นะครับในส่วนของตัวแก้มยางเนี่ยก็สูงอยู่ที่45นะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะได้แก้มเตี้ยนะครับก็ใส่ซีรีส์นี้เนี่ยสวยมากๆนะครับผมด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยจะต่างกันนะครับในส่วนของตัวซีรีส์ยางนะครับผม ในส่วนตัวด้านข้างของตัวรถนะครับหัวกระจกเขาก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ กรณีที่เราล็อกรถเนี่ย กระจกตัวนี้ก็จะพับอัตโนมัติเลยนะครับที่เปิดประตูก็จะเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันนะครับข้างรถถัดขึ้นมานะครับที่คิ้วประตูนะครับก็ติดตั้งเป็นในส่วนของตัว คิ้วกันศาสตร์ทั้งคู่หน้าแล้วก็คู่ cab ได้เลยสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเป็น Open Cab ก็คือเป็น cab เปิดได้นะครับผมนี่เดี๋ยวผมพาดูออปชั่นภายในรถนะครับในส่วนของตัวกระจกนะครับก็สามารถปรับพับไฟฟ้านะครับแล้วก็มีสวิตช์นะครับปรับสูงต่ำได้ตามชอบตามสะดวกเลยระบบกุญแจก็เป็นกุญแจไขสตาร์ทนะครับและในส่วนของตัว พวงมาลัยก็จะมีปุ่มกดที่พวงมาลัยด้วยสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงตัวเครื่องเสียงได้นะครับตัวนี้ก็เป็นระบบแอร์แบบ manual นะครับในส่วนของตัวเกียร์นะครับตัวนี้เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับก็เป็นระบบเกียร์แบบ 5 speed หรือว่า 5 เกียร์นั่นเองนะครับผมนี่เดี๋ยวเจมเปิด cab ให้ดูนะครับตัว cab นี่ก็เป็น cab เปิดได้นะครับผมตัวด้านหลังเนี่ยช่อง cab เขานะฮะค่อนข้างที่จะกว้างนั่งสบายมากๆนะครับผมถ้าเกิดใครเน้นใช้งานนะครับออก cab ไททันไปเนี่ยถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับผมเดี๋ยวเจมปิด cab แป๊บหนึ่งนี่ ถัดมาด้านหลังนะครับ ตัวด้านหลังเนี่ยเราก็ติดตั้งเป็นในส่วนตัวกระบะ liner ให้นะครับ พร้อมใช้งานนะครับเป็นของมิตซูบิชินะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อด้านหลังนะครับ ตัวล้อด้านหลังเนี่ยขนาดนะครับ กว้างของตัวล้อเนี่ยอยู่ที่ 10 นิ้วครึ่งนะครับ ด้านหน้า 9 ครึ่ง ด้านหลัง 10 ครึ่งนะครับ ใส่ซีรีส์ยางอยู่ที่ 275/40 นะครับผม R18 นะครับ ตัวเส้นผ่าศูนย์กลางของความกว้างของตัวล้อเนี่ยก็อยู่ที่ 275 นะครับ ก็แก้มเนี่ยอยู่ที่ 40 นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลังเนี่ยก็โหลดลง 2 นิ้วนะครับ โหลดด้านหน้า 1 นิ้ว ด้านหลัง 2 นิ้วนะครับผมสำหรับใครสายซิ่งเนี่ยจัดแบบนี้โอ้โหเท่มากๆนะครับ ถ้าโหลด 1 2 เนี่ยกำลังสวยนะ เพราะว่า TRITON เขาเนี่ย มีความเตี้ยอยู่แล้วนะครับผมเท่านี้กำลังพอดีนะฮะน็อตสีแดงลูกค้าเลือกเองนะครับผมในส่วนของตัวด้านท้ายของตัวรถนะครับ ฝาท้ายเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวฝาท้ายเขานะฮะก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วยนะครับ จากโรงงานเดิมๆนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวที่เปิดฝาท้ายก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับ นี่สวยๆเลย และด้านล่างถัดลงมาก็จะเป็นตัวค้ำหลบป้ายนะครับ ตัวนี้ก็เป็น งานไดนะครับเท่ๆเลยนะครับ เป็นค้ำหลบป้าย ถ้าเกิดลูกค้าใส่ตัวค้ำหลบป้ายเนี่ยก็จะต้องถอดกันชนท้ายคืนลูกค้านะครับ อันนี้เจมไม่ได้เก็บไว้นะ เจมก็ถอดคืนลูกค้าไปหมดนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถทัก inbox มาหาเจมในเพจได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลย ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนก็ตามเจมมีเจ้าที่ไฟแนนซ์เซ็นเอกสารถึงที่นะครับ แล้วก็มีบริการส่งรถถึงบ้านเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เจมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเพจให้เจมด้วยฝากกดแชร์ให้เจมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปรีวิวรถสวยๆแบบนี้ อยากได้โปรโมชั่นรถรุ่นไหนทัก inbox มาหาเจมในเพจได้เลยนะครับเดี๋ยวเจมวางลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เจมก็ขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะครับ สนใจชอบรุ่นไหน มีแผนออกรถช่วงไหนสอบถามโปรได้เลย วันนี้ไปก่อนละครับ สวัสดีครับ